การตลกบำบัดในบ้านเลยนะครับ ขอเชิญพบกับ V12 ครับ น้องตุ้ยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เอาว่าดูตุ้ยแปลกๆไปนะ
ครับผม
ตัวเองรู้สึกว่าแปลกๆไป
ครับผม
อันนี้เป็นอะไรเป็นผ้าเช็ดน้ำลายด้วยเลย
<laughs>
แต่
ลูกอมครับ
ก็สวยดีนะ
ครับชอบครับ
จริงๆแล้วดูบ๊อบวับดีนะครับ กิจกรรมตลกบำบัดในสัปดาห์นี้ตุ้ยเรียกว่าเป็นตัวละครสำคัญเลย เพราะว่าคอยโยนมุกให้คนโน้นคนนี้ได้เล่นกันนะครับลองช่วยวิจารณ์การแสดงตลกในบ้านอะคาเดมี่หน่อยซิว่า เราพอที่จะไปขึ้นเวทีแข่งกับชวนชื่นได้หรือยัง
เพราะว่า มุกที่เล่นๆกันจะเป็นมุกที่ขุดออกมาครับ <laughs> ที่เคยเห็นพี่ตลกเขาเคยเล่นกันทั้งนั้นเลยครับจริงแล้วเราเอามาแล้วก็ บางทีไม่ได้ทันตั้งตัวก็ส่วนใหญ่ที่ช่วยๆกันอยู่ก็จะมีก้อมีโด่งมีบอย
ครับ
พี่ต้าก็เข้ามา นิดๆครับผม
ครับมีคิดมุกเองไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าเคยฟังมาก่อนมากกว่า
เคยได้ยินมาก่อนแล้ว
ครับผมครับผม
ถึงจะสามารถเล่นกันได้จริงเล่นตลกเล่นยากไหมหนูวะ
ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งใจเล่นน่ะจะเล่นกันได้ครับแต่พอตั้งใจเล่นปุ๊บจะไม่ขำฝืด
เหมือนถ้าขึ้นบนเวทีอย่างเงี้ยยากเลยนะ
ครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จะยากครับ
เขาถึงได้บอกว่าเวลาเล่นดราม่า เล่น แอคชั่น เขาว่าเล่น comedy นี่ยากที่สุด
ครับผมถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจเล่นจะฮากันเองเลยครับขำกันท้องแข็งครับ
หากันเอง <laughs> บางทีตัวเองก็ขำมากกว่าคนอื่นนะครับ
ใช่ครับ
ครับเขาบอกเล่นตลกเล่นยากที่สุดเพราะว่ามันจะต้อง กำลังใจต้องอยู่ที่คนดูด้วยไง ถ้าคนดูฮาเราก็ยิ่งมาสนุกกันใหญ่แต่ถ้าคนดูเล่นไปสองมุกแล้วยังเงียบอยู่ก็ควรจะกลับบ้านได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ ฮะ
ตุ้ยคิดว่าเสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง มันอยู่ตรงไหน
ความเป็น บ้านๆนะครับ
ความเป็นบ้านๆ
ครับแล้วก็ด้วยท่วงทำนองที่ผมเคยฟังมาตั้งแต่เล็กๆมันก็ซึมเข้าร่างกายเหมือนกันครับ
บางทีพอขึ้นมาเนี่ยเรารู้เลยนะว่าเพลงนี้ทำนองต่อไปนี่จะเป็นอย่างไร
ฮะ ครับผมมันทำให้ คิดถึงความเป็นไทยได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับผม
เนื้อเพลงก็ง่าย
ครับผม
ง่ายแก่การตีความไม่ต้องตีความมาก
ไม่ต้องตีเยอะครับชัดเจน
แต่ว่าใช่บางทีเขาถ้าเป็นเพลงลูกกรุงเนี่ยบางทีก็เขาจะเปรียบเทียบเยอะเปรียบเทียบผู้หญิงอย่างโอ้โหไปเป็นดอกไม้หลายพันชนิดเลยทีเดียวแต่ว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยฟังง่าย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ชัดๆเลยครับ
เข้าใจง่าย
พูดถึงน้องอะไรก็พูดถึงเต็มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ครับ คิดว่าการร้องเพลงลูกทุ่งเพลงสัญญาเมื่อสายัณห์เนี่ยจะทำได้แตกต่างกับการร้องเพลงในวีคอื่นๆไหมครับ
สำหรับเพลงนี้เท่าที่ผม ดูจากเนื้อเพลงแล้วนะครับมันจะเป็นเนื้อหาแบบประมาณว่าผู้ชาย จะคล้ายๆว่าโดนทิ้งครับกลับมาแล้วผู้หญิง ไม่สนใจทิ้งไป
โอ้โห
รักหนุ่มอื่นอะไรประมาณนี้
อย่างตุ้ยนี่มีใครทิ้งไหมเนี่ย
<laughs> ในเนื้อเพลงครับ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ในเนื้อเพลงแต่ชีวิตจริงเชื่อว่าคงไม่มีใครทิ้งแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ตุ้ยพร้อมจะออกไปทวงสัญญายังครับ
พร้อมครับ
เชิญเลยครับ
พร้อมครับ
V12 ครับโชคดีครับ
ครับ เสียงกรีดกราร์ดท่านการันตีเหลือเกิน นักร้องต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นนักร้องที่รูปหล่อมาก เป็นเด็กหนุ่มที่น่ารัก นิสัยดี มีคุณภาพเลยเว้ย จะบ้าไง คนก็รอฟังเพลงมากรีดกราร์ดอยู่ได้
ก็เห็นเขากรี๊ดก็อยากจะกรี๊ดมั่งอ่ะ
ให้เขากรี๊ด
นักร้องคนนี้ชอบมากเลยอ่ะอยากเจอเขาอ่ะ
อยากเจอเหรอ ผ่านพี่ให้ได้ก่อนเถอะ
ไปเกี่ยวอะไรเนี่ย
สุดยอดมากนักร้องหนุ่มผู้นี้ได้รับฉายาว่า ไอ้หนุ่มผิวคล้ำดำเป็นเหนียง
เฮ้ยเดี๋ยว ใครอ่ะ
มึงไหม
ป้า
นักร้องเสียงหมามุ้ย
ตัวเดี๋ยว เสียงหมามุ้ยนี่ไม่คันกันทั้งคอเลยเหรอ
ใครได้ฟังไปเนี่ยคันหูทุกคนเลย น้องตุ้ย
V12 ค่ะ
จากปากช่อง มาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัณห์ ก่อนเคยรัก ใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรไกล กันจนตะวันตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า จากน้อง3 ปีอยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตาวิหกละคร ดังพี่ย้อนกลับนาโทน้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืน เจ้ ลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่อเจ้าแปลไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสื่นอกตรง จากไรไปหาเงินตราชั่วชม วิมานพี่ลมลืมสัญญาเมื่อสายัณห์ ชาชาดาชาดาชาดาชา ชาดาชาชาดาชา ชาดาชาชาดาชา เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่อเจ้าแปลไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรง จากไรไปหาเงินตราชั่วชม วิมานพี่ลมลืมสัญญาเมื่อสายัณห์ชาชาดาชาดาชาดาชา ชาดาชาชาดาชา ชาดาชาชาดาชา
น้องตุ้ย V12 ครับ เชิญคุณไก่ครับ
ครับ ต้องขอชมก่อนเลยนะครับน้องตุ้ยทำได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเพลง ลูกทุ่งที่เอามาทำเป็นร็อก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นลูกทุ่งแท้ๆทั้งหมดยังอาจจะไม่หมดในเรื่องของหลายๆเรื่องเช่น น้ำหนักเสียงไดนามิกต่างๆที่เพลงลูกทุ่งที่ควรจะเป็นนะครับแต่ว่าถือว่าน้องตุ้ยได้รับโจทย์อันนี้ทำได้ดีมากนะครับ ทีนี้มีนิดหนึ่ง ตอนแรกที่พี่ได้ยินน้องตุ้ยร้องขึ้นมาเนี่ยพี่ขนลุกนะ รู้สึกโอ้ขนลุกมากเลยคือ แสดงความรู้สึกส่งความรู้สึกมาให้พี่ได้แต่พอหลังๆเริ่มน้อยลงแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเสียงจะเกร็งเครียดมากขึ้นนะครับพี่อยากจะคอมเมนต์ตรงนี้นิดหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครูเป็ดครับ
สิ่งที่ตุ้ยทำได้ดีนะครับก็คือตุ้ยเป็นคนที่แม่นยำในเรื่องการร้องมากนะครับ อย่างเพลงนี้เนี่ยในแต่ละคำเนี่ยเวลาร้องมันจะมีโน้ตที่มันจะต้องไปแตะ สัมผัสซึ่งตุ้ยทำได้ดีตรงนี้ไม่มีข้อสงสัยนะครับ จุดที่อาจจะเป็นข้อน่าสงสัยนิดหนึ่งคือ พี่ไม่แน่ใจว่าตุ้ยตั้งใจออมเสียงหรือเปล่าแต่ว่ามันฟังเหมือน มันเสียงมันไม่สว่างเต็มที่นะครับที่มี ข้อแนะนำนิดหนึ่งเวลาเราร้องเพลงเนี่ยโดยเฉพาะเพลงที่ต้องการให้เสียงมันสว่างเนี่ยกล้ามเนื้อแก้มเนี่ยเราใช้ได้ลักษณะร้องเหมือนยิ้มนิดหนึ่งแล้วเสียงมันจะสว่างขึ้น เพลงมันจะฟังแล้วเปิดมากขึ้นนะครับเพลงนี้มันฟังดูออมเสียงไปนิดหนึ่งซึ่งถ้าสว่างมากกว่านี้จะฟังดีกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับ เชิญคุณเจนภพครับ
พอดีสัญญาเมื่อสายัณห์ฉบับของตุ้ยเป็นฉบับของไทย ครูว่ามันน่าจะเข้าทางหนูเนาะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสัญญาพรนารายณ์ครูยังไม่รู้ว่าหนูจะร้องแบบไหน แต่ก็มั่นใจว่าด้วยความสามารถที่ตุ้ยมีอยู่ด้วยความตั้งใจด้วยพลังเสียง พูดสั้นๆนะลูก พรุ่งนี้อัดแผ่นเลย
น้องตุ้ยครับปี